สวัสดีครับนะสวัสดี เอฟ ซี ต้องไบโอเทคครับนะฮะมื้อนี้นะพบกันวันที่ สิบเจ็ด นะครับนะฮะพฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับนะมื้อนี้ก็ยุคคอกของเสียน้อยนะครับนะหลังจากที่ลงคลิปไปนะครับนะก็มีหลายคนนะครับโทรมาสอบถามมื้อนี้นะครับนะมีตัวหนึ่งนะครับที่สิย้ายบ้านนะครับนะฮะก็ย้ายไปโคราชนะครับนะบ่ไกลกันนะครับอยู่คอกสิไปคอกของจ้าโตนะครับซื้อแม่โบแดงนะครับนะเป็นลูกของ ยอดอาเซียนนะครับนะแม่เป็น ลูกสาวของหนึ่งอุบลเลยนะครับนะฮะก็มื้อนี้นะครับนะฮะก็คือจะมา ตรวจทองอัลตร้าซาวด์นะครับนะฮะก็คือการซื้อขายนะครับนะฮะเพื่อที่ความสบายใจบ่ให้มีปัญหาเกิดภายใน ที่หลังนะครับนะฮะกับอัลตร้าซาวด์ไปเลยนะครับแล้วก็มีอีกหลายโตครับอยู่นี่นะครับขายทุกโตนะครับนะฮะขายทุกโตนะฮะขันผู้ใดอยู่ใกล้หรือว่ากำลังมองหาแม่พันธุ์ที่สวยนะครับนะก็เข้ามาเบิ้งได้นะครับนะเดี๋ยวเบิ้งนะครับนะฮะ
เอาแค่นี้เลยมั้งครับแหละพอละ แต่ตัวมันใหญ่ไปครับเอาแค่นี้
อ่าครับพี่น้องครับนะฮะตัวนี้นะครับนะฮะสีใหญ่ไป
ตัวมันใหญ่
ข้อของจะโตนะครับนะครับนะเบิ้งครับลูกสาวยอดอาเซียนนะครับนะยังสวย นะครับนะลูกสาวยอดอาเซียนยังสวยใบดีครับนะแม่โบแดงนะครับนะ
ตัวมันใหญ่มันขับเข้าไม่ได้เลย
แม่โบแดงนะครับ
นี่ลองต่อซองมา
นะ เบิ้งเบิ้ง
ใหญ่เกินไป
เบิ้งการโตครับพี่น้องครับนะตัวนี้เป็นงวที่เลี่ยมโตดี
เอาเชือกข้างหลัง
นะครับนะใบสวยครับนะฮะ โบชัดเจนก้อยเกี้ยวชัดเจน ลูกว่าหนึ่งไห่กับมาริโอนะครับยังงามครับนะเบิ้งเลี่ยมโตครับพี่น้องครับนะมันนี่เฮาอันตราซาว
เชือกล็อกข้างหลัง
นะฮะ พี่น้อยสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เป็นไงบ้างหลังจากลงคลิปไป มีคนโทรหาหลายป่ะครับ
คน คนโทรมาทุกวัน
โทรมาทุกวันเลยโอ้ง่วงงามกับพี่น้อยครับเอ่อตัวนี้ที่ง่ายไปใช่ครับพี่น้อยตัวนี้
ตอนนี้ไปโคราช
ของ
ของจ่าโต
ของจะโตจะโตมา
มาหลายวันเห็น มา
เบิ้งออกเลย
สองวันสามวัน
ครับโอเคตัวนี้เป็นลูกใครนะครับตัวนี้
ตัวนี้เป็นลูกยอดอาเซียนแม่หนึ่งอุบล
ครับแม่อย่างคือแม่เขาเอิญแม่อย่างคือแม่นั่น
แม่แดงน้อย
แม่แดงน้อย
หนึ่งอุบล
นะครับ
แบ็คเลส
แบ็คเลสนะ ตัวนี้ผสมตัวอะไรครับค้าทองนี่นี่
ตัวนี้ท้องอยู่ซุปเปอร์คาร์
ลูกตัวที่อะไรครับในท้องหน่อย
ลูกตัวที่สาม
ตัวที่สาม
ตัวที่สาม
โอ้พี่น้องครับเนี่ยเบิ้งครับเบิ้งเลียมเบิ้งเลียมโตครับนะฮะเป็นงวดที่
ตัวใหญ่เข้าซองไม่ได้
มันใหญ่โพดครับพี่น้องครับเขาซอง มัวได้เลยครับนะฮะโอ้ใหญ่หนา นะฮะเป็นงวดที่
สอง
สวยงามนะครับ
สองครับ
เดี๋ยวเอา
เชือกล็อกหลัง
เชือกนะฮะพาน นะครับนะพี่น้องครับนะฮะเบิ้งครับ เดี๋ยวตรวจทองไปนะครับนะฮะ
ระวังระวัง
ท้องกี่เดือนนะครับตัวนี้
ตอนนี้สามเดือนสามเดือนกว่า
สามเดือนก็กลัวครับพี่น้องผสมไทยไปนะครับ
ซุปเปอร์คาร์
ซุปเปอร์คาร์นะครับนะของ
เดือนฉาย
เดือนฉายฟาร์มนะครับนะฮะ ซุปเปอร์คาร์นะครับนะฮะลูก แชมเปี้ยนอีสานนี่เนาะซุปเปอร์คาร์นี่
จะเป็นอีสาน
นะแชมเปี้ยนอีสานอย่างสวยงามนะครับอยู่นี่ขายทุกโตพี่น้องครับนะฮะบอกไว้เลยนะครับขายทุกโตนี่พี่น้องครับนะฮะ ตัวนี้นะครับนะเป็น ลูกสาวของเจ้าเพชรเลยนะครับเป็นงัวสาวนะครับในลูกสาวเจ้าเพชรเลยเบิ้งกระบาลครับเบิ้งซุ่มนาครับนะฮะ กระบาลนี่คือแบบกระบาลดีมากๆเลยนะครับนะเบิ้งหัวกระบาลครับนะเบิ้งการการโตนะครับเบิ้งการโต พี่น้อยตัวนี้ ตัวนี้ลูกเจ้าเพชรเลยใช่ไหมฮะตัวนี้
ลูกเจ้าเพชรแท้เลย
ครับนะครับ
เจ้าเพชรบวกหนึ่งอุบล บวกแบ็คเลส
อ๋อเป็นน้องสาวแม่บัวแดงป่ะครับ
เป็นน้องสาวแม่บัวแดงนี่แหละตัว
ป๊าโตกระบาลไหม
ตัวตัวติดกันกับแม่บัวแดง
ครับนะฮะ
เอ้ยไม่ใช่ติดกับลูกฟินิกซ์อีกทีหนึ่ง
อ๋อครับนะพี่น้อยนะขอเข้าเฟรมนิดนึง นะครับนะฮะ ตัวนี้เป็นลูกสาวของเจ้าเพชรเลย
เจ้า เจ้าเพชรแท้เลย
เจ้าเพชรแท้เลย
ผสมเอง ผสมเอง
ผสมเอง
น้ำเกลือเอง
นะฮะ แล้วก็สายเลือดดีแม่เป็นลูกสาวหนึ่งบนครับผม
หนึ่งอุบล
เป็นน้องสาวแม่บัวแดงเลย
เป็นน้องสาวแม่บัวแดงเป็นน้องสาวแม่แดงฟินิกซ์
อืม
ตัวติดกับแดงฟินิกซ์
แม่แดงพี่นี่คือไปใส่ให้อยู่นี่อยู่บ่
อยู่อยู่
อ๋อครับนะฮะ ตัวนี้เป็นงัวสาวทองแล้วป่ะครับ
ตัวงูเป็นวัวสาว
ทองแล้ว
ท้องแล้ว
ทองไผ่นะครับ
ผสมเจ้าสัน
สมเจ้าสันป๊อโทใบเบิ้งกระบาลพี่น้องครับนะฮะซุ่มนาตัวนี้โอ้นะฮะดังคมกริบเลยพี่น้องครับนะฮะทางเขาดีนะฮะ
สามเดือนขึ้นละ
นะฮะเบิ้งทางเขาครับเขาเนี่ยลงกับนั่นเลยนะครับทางเขาสวยนะฮะกระบาลและทางเขาดีมากนะครับเอ่อ
สามเดือน
พี่น้อยตัวนี้เปิดราคาเท่าไหร่ครับ
ตัวนี้อยู่สิบหกหมื่น
สิบหกหมื่นโอ้พี่น้องครับนะฮะอันนี้ราคาห้องนะครับมาต่อรองกันแล้วกัน นะครับนะเบิ้งกระบาลนะพี่น้องครับนะเบิ้งซุ่มเบิ้งกระบาลครับนะสวยงามนะครับ นะฮะ โอเค เออ นิก เป็นไง สามเดือนกว่า อืมสามเดือนกว่า เอาเบิ้งนิก นิกสายล้วงไง ตับร้อยเปอร์เซ็นต์ยัง ตืดน่า มาแล้ว เอาพี่น้องครับนะฮะเบิ้งครับ หัวหมอกับ ท้ายงัวสูงก็หัวหมอคักบ่ นะมันใหญ่ครับพี่น้องครับนะฮะเป็นงัวที่ใหญ่ขนาดเลยนะครับนะฮะใหญ่ขนาดเลย
ครับตองคิดว่าจะครับตอง
ครับมันขับเลยครับนะฮะมันใหญ่ฮะเบิ้งครับนะฮะ ตัวมัวเลยนะครับ ให้ให้เบิ้งน้ำแน่ สามเดือนกว่าพี่น้องครับนะ อ้าว สามเดือนกว่านะครับนะฮะ อืมเม็ดกระดุมครับพี่น้องครับนะฮะเห็นไหมครับนะฮะที่เขาเห็นเป็น อ่า นะครับ เป็นเม็ดกระดุมนะครับนะฮะท้องตัวนี้นะท้อง
ตัวใหญ่ครับตัวนี้
อืมท้อง นะถุงน้ำค่ำนะครับนะถุงน้ำค่ำ ตัวใหญ่แหละครับพี่น้องครับนะแล้วก็งัวกับยุเล็กนะฮะเขาเห็นนี่ก็ถุงน้ำค่ำนะฮะไอ้ถุงน้ำค่ำครับเม็ดกระดุมบ้านเราเอิ้นว่าไข่สา นะครับนะฮะไข่สา
แขนไปได้แค่นี้
แขนไปได้แค่นี้ เป็นอย่างหมอนี่คือได้ไปได้ทำมัน แขนสั่นเดี๋ยวหมอ <laughs> หมอแขนสั่นครับ
แขนสั้นหรือวัวตัวยาว
อืมหมอแขนสั่นดึงว่าตัวเงากับบ่หูจักนะครับ นะอันนี้ท้องแน่ๆนะครับนะฮะเห็น นั่นแล้วนะครับ มีเม็ดกระดุม นะมีถุงน้ำคร่ำนะครับ
สุดแขน
ไปสุดแขนหมอนิกแล้วครับนะฮะยุดเลิกนะฮะแต่ท้องท้องแน่ๆ
ถ้าตัวมันยาว อ้วน
นะครับ ท้องแน่ๆนะครับนะฮะท้องครับ confirm ตัวนี้นะครับนะฮะพอมีเม็ดกระดุมแล้วนะครับมีถุงน้ำคร่ำแล้ว นะครับนะฮะท้องแน่ๆนะครับนะฮะตรงว่านะครับนะฮะ สวยงามครับแม่นี่นะครับนะฮะ
ตัวนี้น้องน้อง
ท้อง
อาจจะแบบนี้
โอเคครับผมนะฮะ ผ่านแล้วนะครับ ตัวนี้ตัวชื่ออะไรตัวนี้
อ่าตัวนี้เป็นน้องเขาแดงฟินิกซ์
โอ้แดงฟีนิกซ์บ่ครับ
น้องบัวแดงแล้วก็เป็นเป็นที่เพชรน้อย
ผสมตัวไหนไปนี่ครับพี่น้อย
เป็นที่ผสมซุปเปอร์คาร์เหมือนกัน
ซุปเปอร์คาร์เหมือนกันกี่เดือนแล้วครับ แล้วไล่กันไหม
ไล่กัน
ไล่กัน
สามเดือนสี่เดือนประมาณเนี้ย
สามเดือนสี่เดือน
ผสมไล่กัน
อ๋อผสมอะไรกันเลยเอ่อ
เอาครับ ถ้าสอดกันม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 ันติดติด
ปลาตัวพี่น้อยตัวนี้คือตัวนี้เป็นลูกที่นี่ซื้ออย่างครับตัวนี้ไหมปลาตัวใบไหม
จัด
ก้อยเกียวชัดเจนขนาดเลย
ตัวนี้คือพุ่มพวง
ตัวนี้พุ่มพวงเลยครับ ปลา
เอา
ท้องใครครับพี่น้อยตัวเนี้ย
ปล่อยก็ เกิดเกิดไฟ
พี่น้อยพุ่มพวงท้องใครครับ
ตัวนี้ผสมคุณราม
สมคุณราม
ตัวคุณราม
ปลาตัว
สองสามเดือนเหมือนกันผสมไล่เรียกกัน
ครับนะฮะผสมคุณรามพี่น้องครับนะฮะสวยงามเลยนะครับนะฮะตัวนี้นะครับนะเป็นพอนี่เป็นลูกของแดงกาฬสินธุ์นะครับนะ
สายแดงก็เป็น
นะครับนะฮะแล้วก็แม่นี่เป็นลูกของ
ออโต้
โฮโต้นะครับนะฮะโฮโต้นะครับ นะโฮโต้
ไปครับ ไม่ ถูกไป
พี่น้อยตัวนี้เปิดราคาเท่าไหร่นะครับ
ตัวนี้ไว้สิบเจ็ดหมื่น
ตัวนี้
แสนเจ็ดหมื่น
หนึ่งแสนเจ็ดหมื่น
ก็มาคุยกันได้
มาคุยกันได้นะครับนะฮะ นะทรงหูดีนะทองขุนล้ำนะครับนะฮะดูนี่นะครับนี่จะสวยครับเปิดราคาทุกโตเลยพี่น้องครับ นะเปิดราคาทุกโตเลยมันนี่มิดไนท์นะครับ
เอามาน้องปูไปข้างนอก เอาปูไปข้างนอกเลย มาปูไปข้างนอกนะ
นี่ครับนี่เราสวยๆ ปอตัวตัวนี้ก็ขายนี่นะครับนี่ไงนี่เบิ้งครับพี่น้องครับนะฮะ ปอตัวนะฮะตัวนี้มันไงเลยพี่น้องครับนะฮะปานสร้างครับตัวสี่ก็ขายนะพี่น้องครับนี่ ขายทุกตัว พี่น้อยสมหมายนี้ ขายเท่าไหร่ครับสมหมายนี่
สมหมายว่านะเปิดสังกาไว้แต่
ไม่
สิบหกหรือว่าสิบเจ็ดเนี่ยจำไม่ได้
ประมาณนี้นะครับ
ตาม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 คลิปเลย
ตามคลิปที่แล้ว ประมาณนี้นะครับพี่น้องครับนะฮะสิบห้าสิบหกสิบเจ็ดจุประมาณนี้ละ
จะขอให้จำไม่ได้
นะครับมันงูหลายโพดนะครับเป็นยี่สิบสามสิบแม่ผมที่นี่ ก้านยาวนี้ ตัวนี้ขายไหมพี่น้อยตัวนี้เปิดเท่าไหร่นะครับ
ขายเหมือนกัน ตอนนี้ไปสิบสอง
ตัวนี้สิบสอง โอ้พี่น้องครับนะสิบสองเบื้องใบครับพี่น้องครับนะฮะเบื้องก้านโตเบื้องใบครับสิบสอง หมื่นแสนสอง
แสนสองหมื่น
แสนสองหมื่นนะครับพี่น้องครับนะฮะ อ๋อตัวแม่นี่ไหมพี่น้อยตัวนี้ขายเท่าไหร่เนี่ยตัวเนี้ย
ตอนนี้ รู้สึกสิบหกหรือสิบเจ็ดนี่แหละ
ตัวตัวขาวใหญ่ดูนะ
นะ ขาวยาว
นี่พี่น้องครับนะฮะสิบหกถึงสิบเจ็ดนี่แหละครับประมาณนี้นะครับเบื้องการโตเป็นลูกคิงโพดำใช่ไหมครับ
ครับ คิงโพดำโฟโต้
ปอโทดากไหมนะครับนะฮะ
คิงโฟโต้
ตัวนี้แหละครับเนี่ย บูโบสเนี่ย
ตัวนี้บูโบส
ลูกสาวบูสองมาครับตัวนี้
บูสองบวกหนึ่งอุบล
บูสองบวกหนึ่งบนเป็นเป็นพี่สาวหรือน้องสาวโบแดงตัวนี้
เป็นพี่สาว
เป็นพี่สาวโบแดงครับพี่น้องครับ
ติดติดกับโบแดงแล้วก็แดงฟินิกซ์แล้วก็เพชรน้อย
ติดกับโบแดง อืม นะครับมาพี่น้องครับ ตัวนี้ขายอะไรนะครับเป็นพี่น้อยตัวนี้
ตัวนี้ตั้งไว้สิบสองหมื่น
ตัวนี้หนึ่งแสนสองหมื่นบาทครับนะลูกสาวของ
ท้องซุปเปอร์คาร์
ตัวนี้ทองซุปเปอร์คาร์นะครับได้เป็นลูกสาวของบูสองนะเบิ้งใบครับพี่น้องครับนะ
น่าจะสี่เดือนขึ้นเลย
นะครับนะเบิ้งใบครับนะฮะเบิ้งก้านโตพี่น้องครับ เบิ้งก้านโตครับนะฮะ อันนี้มันมืดจักหน่อยเพราะว่าผมมาคำมันเนี่ย นะครับเพิ่งเลิกงานนะครับนะฮะ เพิ่งเลิกงานครับตัวนี้หนึ่งแสนสองหมื่นบาทครับ ลูกสาวของบูสองนะครับนะบูสองใบลายเลยนะครับนะใบลายเลยก้านโตก็ดี นะการโตดีเลยครับพี่น้องครับนะ นี่ อ๋อตัวพี่น้อยครับนะ
นกแก้ว
ตัวนี้ท้องยังครับนี่
ตัวนี้ท้อง
ตรวจยัง
บูสยามตรวจแล้ว ตรวจมือแล้ว
อัลตร้าซาวด์ไหมตรวจได้ไหมนี่
ตรวจมือแล้วน่าจะเจอจานตะซาวแม่ใหญ่ แม่ใหญ่
ไม่ได้ไงตรวจวันนี้ฮะ
แต่วันนี้
ตัวนี้จะไม่ตรวจได้กันเหรอเผื่อนั่นนะ
จะจะ
ครับ
จะถ้าเปิดก็ได้
นะตัวนี้ ตัวนี้เอ่อเปิดไปแล้วนะครับพี่น้อยตัวนี้
ตอนนี้เปิดเอาไว้สิบเจ็ดหมื่นหรือสิบหกนี่แหละจำไม่ได้
ครับสิบหกหรือสิบเจ็ดประมาณนี้ครับพี่น้องครับนะฮะไปเบิ้งคลิปที่แล้วแล้วกัน นะครับนะฮะก็ราคาทอคลิปที่แล้วล่ะนะครับก็ไปไล่เบิ้งเอานะเพราะว่างัวมันหลายยี่สิบแม่ขึ้นอยู่นี่นะครับมันมีแตะนานหนายังไง นะครับนะเบิ้งกับบานครับนะฮะเบิ้งข้างเขาตัวนี้นะครับ เบิ้งกับบานเบิ้งข้างเขาตัวนี้นะครับนะฮะ เบิ้งดังเปียงพี่น้องครับนะฮะเบิ้งดังเบิ้งใบครับนะฮะ เบิ้งดังเบิ้งใบครับนะฮะเบิ้งการโตนะเลี่ยมโตหลังนี่เป็นกระดานคนครับ นะครับหลังนี่เป็นกระดานเลยพี่เบิ้งพี่น้องครับ อืมเบิ้งข้างเขานะครับนะฮะราคานะครับนะฮะ นะต่อรองลงได้อีกนะครับนะทอง บูสยามนะฮะของ นะฮะสากลการฟาร์มนะครับนะฮะ พี่ครับพี่น้องเบิ้งตะละโตเบิ้งแค่หลังเพี่นะฮะเบิ้งหลังมันผมเสียเบิ้งคักๆนะครับนะฮะเบิ้งหลังพี่
แม่
นะครับ
ใหญ่ใหญ่
นะครับ
ไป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 อย่างนี้
นะมาเลือกเอาพี่น้องครับนะอยู่คอกพี่น้อยว่าผิดหวังนะครับนี่ตะบักใหญ่เลย เอาเข้ามาเลยตัวนั้นเอาเข้าเรียง หรือตรวจไปแล้ว
แม่ใหญ่อยู่ฝั่งนู้น
ไม่ไม่ตัวเมื่อกี้ว่าตรวจไม่ใช่เหรอตัวนั้น
ไม่ได้เกิด
เอาไม่ได้ตรวจอ๋อตัวตรวจเป็นไง
แม่ใหญ่
โอ้ครับตะละโตไหมนะครับนะฮะ มีแต่งามๆครับพี่น้องครับนะฮะมีแต่สุดยอดเลย นะครับนะฮะ พี่น้องตัวนี้มันมันลูกใครนั่นน่ะ ตัวแดงตัวนี้ไหม
ตัวนั้นเป็นลูก ฟินิกซ์บวกหนึ่งนคร
พ่อเป็นฟินิกซ์เหรอฮะ
พ่อฟินิกซ์
พ่อฟีนิกซ์พ่อฟีนิกซ์
พ่อฟินิกซ์ แม่หนึ่งนครกาก้าโบ๊ทสายหนึ่งอุบลกาก้าโบ๊ทเป็นลูกหนึ่งอุบล
อ๋อเป็นลูกหนึ่งอุบล แล้วก็นะครับมาผสมกับโชนครนี่เนาะแล้วก็มาใส่กันครับไอ้ยังก็มาผสมกับ
ใช่ ตัวเขาเป็นลูก ฟินิกซ์
ครับ
แม่เป็นลูกหนึ่งนคร
ครับ
ลูกนครเป็นลูกกาก้าโบ๊ทกาก้าโบ๊ทเป็นลูกหนึ่งอุบล
อ๋อเป็นไรไม่สี่พี่น้องครับนะฮะเบิ้งครับเบิ้งกับบานครับนะฮะตัวนี้ผสมไหมพี่น้อยนี่
ตัวนี้ผสม มาริโอ ยังไม่ยังไม่ถึงรอบ
จักมือแล้ว
มันมาต้องมาประมาณอาทิตย์อาทิตย์กว่าละ
รออาทิตย์กว่าหรอปะครับ อืม ตัวนี้เปิดไปแล้วเลยครับตัวนี้
ตัวนี้เปิดเอาไว้ตอนนี้ไว้สิบหกหมื่น
สิบหกหมื่น ป๋อตัวเลียมโตพี่น้องครับนะเบิ้งกระบาลครับนะฮะ นี่ดงงัวงามเลยครับนะฮะตัวนี้แหละครับพี่น้อยตัวนี้เปิดเท่าไหร่ตัวนี้
ตัวนี้ผสมไปแล้วผสมดวงตะวัน
มันจะผสมดวงตะวันเป็นลูกใครครับตัวนี้
แต่ไป สายแดงกสินลูกของลูกแดงกสินอีกทีหนึ่ง
สายแดงกาฬสินธุ์ เปิดเท่าไหร่ครับตัวนี้
ตัวนี้สิบสองหมื่น
สิบสอง อ้าวตัวไหนขึ้นมาเนี่ย ป๋อตัวตัวนี่มันดงงัวงามไหมตัวนี้ ป๋อตัวพี่น้องครับนะตัวตัวนั่นลูกพี่นิกนี่
ฟินิก
ตัวด้านหลังนี่นะ
น้องโบแดง
นะเป็นฟินิกหนึ่งอุบลนะครับนะฮะตัวนั้นเปิดเท่าไหร่พี่น้อย
ฟินิกเปิดเอาไว้สิบ
สิบเท่าไหร่
สิบหกหมื่น
สิบหกใช่ไหมครับ ป้าตะละโตไหมมีตาบักงามๆหนึ่งไงเลยครับพี่น้องครับ นะสวยๆนะครับนะสวยๆ อ่า ไปไปครับผมตัวนี้ครับพี่น้องครับนะฮะตัวนี้นะครับนะฮะเบิ้งครับนะฮะตัวนี้ก็ทองแล้วนะครับนะทองขุนล้ามพร้อมนะผู้ใดมักงัวบดนะครับ เบิ้งการโตเบิ้งอย่างนะสวยๆงามๆ เบิ้งครับอยู่ดงงัวงามเลยครับมือ นะครับเปิดราคาอยู่นี่ขายทุกโตนะครับขายทุกโต โอเคครับเอาไปคุณกันอ่าลบ แม่สาวน้อย อืม
ไปแล้วไปแล้ว
อะไรก็มาอะไรก็มา
จะสะพายจะสะพาย มานี่
นี่ครับพี่น้องครับนะฮะ นี่ตัวงามมาเลือกเอาโลดครับ เนี่ยลูกบูสอง เบิ้งใบครับพี่น้องครับนะฮะลูกบูสองนะครับนะฮะเบิ้งใบหมักเงาเลยตัวนี้ อีตะละโตพี่นะครับมีแตาหมักงามๆมาเลือกเอาราคาแสนกว่าๆเองนะครับ
หมอกล้องมาตรวจแล้วเนาะ เดี๋ยวเอาเอาไปเลยเนาะ เดี๋ยวให้อาหาร
นะจุดนี้นะครับนะฮะหลายโตขนาดครับพี่น้องครับนะฮะ นี่โตงามๆสวยๆ หลายขอกที่นี่ นี่เป็นฟาร์มวัวนมนะครับนะของพี่น้อยนะครับ ขอให้ทุกตัว นี่ดงวัวงาม ผ่านมาดีครับ ค่ำเราก็มา <laughs> ค่ำเราก็มา จะไปตรวจท้องลูกของหนึ่งอุบล นะครับแม่ใหญ่ญี่ปุ่น ตัวนี้มีแต่สวยๆงามๆ มันเดึกแล้วครับพี่น้องครับนะแสงไฟก็เริ่ม นั่นละนะครับ นี่ลูกสาวของแม่โบแดงครับนะฮะ สิพาลูกสาวแม่โบแดง เนี่ยตัวน้อยอยู่นี่ครับลูกสาวแม่โบแดงที่ขายไปในเจ้าโตเนี่ยครับ เป็นลูกสาวแม่โบแดงเลยนะนะครับเบิ้งใบครับ เบิ้งซุ่มหนาฮะซุ่มหนาดีกระบาลสวยครับลูกสาวแม่โบแดง นะครับนะฮะให้ลูกดีครับแม่โบแดงครับนะยายเป็นลูกกับเจ้าโต นะครับ อืมสวยงามเลยนะครับ เบิ้งใบครับนะแม่กับใบดีลูกกับทรงลูกความแม่นี่นะครับ
ไม่ใช่นี่จะไปกันเหรอ
นี่ครับแม่แดงน้อยนะครับลูกสาวหนึ่งอุบลนะฮะ เป็นแม่ของแม่โบแดงนะครับ เบื้องทางเขา สุดยอด
อย่างอาจารย์ว่าผสมไปจะดีกว่าอันนั้นเก็บไว้ก่อน ฮะ
เอาไปนู่นเลย
เดี๋ยวเอาอันนั้นเก็บไว้ก่อนอันนี้
นู่นนี่ตัวตัวนู่น
ก่อนก็มาทางไป
ป๊าโถนะตัวนี้มันไงหักไงแน่เลย เบื้องเรียมโตครับ
โอ้สองชั่วโมงมันก็จะบิ๊กแบบ
เบื้องใบครับตัวนี้ลูกสาวของ ขุนพ้นนะครับนะตัวนี้
ท่านเอง ก็จะวันจันทร์เพราะว่ากำหนดก็จะวันจันทร์นะ
เดียมโตดีตัวนี้ผสมดวงตะวันไว้นะครับนะเบื้องแค่หลัง
จะลองลองหาวิธีดูใครเอาคนอื่นเอาเข้าไปได้ไหมล่ะ
อืม
อ่าตอนนี้ดวงตะวันผ่านไปสองรอบแล้ว
พี่น้อยตรวจได้ไหม ตรวจเลย
มันมันดิ่ง
ฮะ
ตัวนี้มันต้องจับฟองอย่างดีเลย
ทำไมฮะ
มัน มันมันดิ้นมัน ต้องเข้าซองอย่างดีต้องจับดีทั้งวัน
หรอ
เดี๋ยวเรามาตรวจมาหลังนี้ได้ไหม
ต้องเอาเข้าซองไหน
มันต้องล็อกอย่างดี
ซองนู่นเหรอ มันดิ้นแรงเหรอครับ
อะไร
หรือว่าเชือกพันน่าจะได้อะไรมัน
ลองไหมล่ะ
ลองดูนะถ้าได้ก็ได้ไม่ได้ก็แล้วไป
มีเวลาไหมล่ะพอจะได้
มีวันนี้ไม่ได้ไปไหนแล้วคืนนี้
เอาเอามันเวลาตรวจก็ตรวจ
นะฮะเบิ้งกระบาลนะพี่น้องผสมโดตะวันไว้นะครับนะตัวนี้นะครับ
สี่สิบวันตรวจได้เนาะ
โอ้สบาย
อ่า
นะแล้วตัวได้เลยพี่น้อยตัวนี้
เอา
เปิดราคาไหมครับตัวนี้ถ้าท้องนี่
เปิดเปิดเหมือนกันจะเปิดเหมือนเดิม
เท่าไหร่นะวันนั้น สิบเท่าไหร่นะ
สิบหกหมื่น
สิบหกโอเค
ท้องก็เหมือนเดิมสิบหกเหมือนเดิม
ก็สิบหกหมื่นโอเค ราคานี่ได้ซื้อได้ขายครับพี่น้องครับ มิดไนท์วัวงามนะฮะ มาเด็กเลยมือเนี่ย ไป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  นะครับงัวงามยังเมื่อคืนงามเมื่อกี้
ไหนไอ้หลอดไฟ ไหนไอ้ หลอดไฟ
ปอตัวนี้ตัวนี้ลูกบอยครับพี่น้องครับนะฮะ
เออ
ตัวนี้ลูกบอยครับนะฮะง่ายขนาดครับ
มาแลก็แลไหนก็แล
ไหนที่นี่มา
นี่ ตัวนี้มันก็เชื่องมันเชื่องนะก็
ตัวนี้ลูกบอยครับ
มันไม่ค่อยสว่าง
ตัวนี้ผสมไปเมื่อไหร่ครับ หรือยังไงครับ
ตัวนี้น่าจะสามเดือน
โอ้ถ่วมหัวหมอแล้ว
ตัวนี้ยังสงสัย
สามเดือน รังไข่ซ้าย
เป็นยังไงมีอะไรในกอไผ่หรือไม่
รังไข่ขวา
รังไข่ขัว
หัว สามเดือน
อืม มันลูกเล็กๆใช่ไหมไม่มีขยายตัวใช่ไหม
ไม่มี
เออ แสดงว่ายังไม่ท้อง
เออ
เออ ยังไม่ท้องผสมใหม่ลด ว่าจะฮีทใหม่ยังไม่ท้อง
มันใหญ่ซะเหลือเกิน
พี่น้อยถ้ามีใครสนใจเบอร์ติดต่อไหมครับ
ศูนย์แปดสาม
ครับผม
ห้าห้าห้า สี่สี่ห้าหก
อีกครั้งหนึ่งครับผม
ศูนย์แปดสาม
ครับ
ห้าห้าห้า
ครับ
สี่สี่ห้าหก
นะครับนะฮะก็คือนะครับนะฮะผู้ใดสนใจนะโทรมาหาเสียน้อยได้นะครับนะฮะขายทุกตัวราคาจูงกันได้เนาะ จุดนี้มิตรนะฮะ
อ่ามาคุยกันได้ไม่เป็นไร
ครับ ลงคลิปไปคนโทรหาหลายไปไปได้
คนโทรหาเพื่อนเยอะ
ทุกวัน <laughs> คือราคาพอฟังพี่น้องครับนะฮะคือราคาเปิดไว้กับพอฟัง
อ่าแล้วก็มาคุยกันได้อีก
นะฮะแม่นแล้วก็ต่อรองกันได้แล้วก็ผู้ นะฮะผมว่าผู้ซื้อก็ยังสามารถเฮ็ดกำไรไปได้อีกนั่นแหละครับนะฮะผมว่าราคามันก็ทำได้เต็มนะครับนะสำหรับงัวอยู่นี่นะครับถึงสายเลือดก็ดี โอเคพี่น้อยครับนะครับลำไร เอฟ ซี นะครับนะแล้วก็มืออื่นนะฮะหรือว่านะครับแล้วก็นะฮะฝากกดไลค์กดแชร์พี่น้องครับนะผู้ใดนะครับที่รับชมนะครับนะก็ลืมกดกระดิ่งยิ่งๆนะฮะวันนี้ผมกับพี่น้อยนะครับการไลฟ์ เอฟ ซี ไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ